กราบแต่ตัวกับรายการเพื่อโกโคลิฟชิโผมวันนี้ผมจะมาสอนเอายุทโธปกรณ์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ในอัปเดต patch ล่าสุดนะครับในเกม Roblox ในเกมที่ชื่อว่า BlackHawk Rescue Mission ไฟว์ นะครับว่าวิธีการเอายุทโธปกรณ์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยทำอย่างไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ ก็จะไปรับชมแล้วผมก็จะลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมด้วยนะครับมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับมาวิธีการเอายุทโธปกรณ์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะผมขั้นแรกเลยนะผมท่านผู้ชมจะต้องเสกเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลยนะผมนะซึ่งเฮลิคอปเตอร์แต่ละลำเนี่ยนะครับผมสามารถเอายุทโธปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับผมยกเว้น Little Bird นะครับผม Little Bird เนี่ยมันไม่มีช่องเก็บใส่ยุทโธปกรณ์นะครับผมนะมามาดูแต่ละลำเลยนะครับว่ามันใส่ยุทโธปกรณ์ยังไงนะครับผมเริ่มจาก Black Hawk ก่อนเลยนะครับ Black Hawk ไม่แน่ใจว่าเปิดประตูด้วยมือได้ยัง เปิดไม่ได้แม่ง bug อยู่ โอ้ย แต่ไอชินกมันเปิดได้เปิดด้วยมือตัวเองได้นะครับ อ่ากด Tab ค้างเลยเปิดประตู นะทั้งประตูซ้ายและประตูขวานะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ นี่กระเป๋าอยู่นี่เลยนะครับผมนะเราจะเอายุทโธปกรณ์เนี่ยใส่ในกระเป๋าในเครื่องบินลำนี้นะครับผมนี่มันจะเป็นกระเป๋าสองตัวนี้นะครับผม แล้วก็มันจะมีภาษาอังกฤษขึ้นคำว่า S S U H หกสิบ นะครับผม อ่าจากนั้นกดปุ่ม F นะครับผมให้มันมีขึ้นคำนี้ก่อนนะถึงจะกดปุ่ม F ได้นะครับผมนี่คือช่องกระเป๋าของ Black Hawk นะครับผมใส่ได้เต็มที่นะครับผมอ่า เต็มที่เต็มเหนียวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า มาต่อมา อ่าชินกบ้าง นะครับผมเฮลิคอปเตอร์ชินกโอ้มองไม่เห็น <laughs> ชินกบ้าง นี่ดูสิว่าชินกเขาใส่กันยังไงนะครับ เปิดประตูด้วยมือโอเค use door ได้ นี่กระเป๋ามันจะอยู่นี่นะครับผมซึ่งมันจะติดกับปืนกล นะฮะพยายามกดปุ่ม F ให้ระวังให้มีภาษาอังกฤษคำนี้ขึ้นมาก่อนของคำว่า access truck นะครับผม โอเค จากนั้นก็กดปุ่ม F นะครับผมนะระวังไปโดนป้อมด้วยนี่กระเป๋ายังใหญ่เลยชินก <laughs> ใหญ่มากๆใส่ได้เต็มที่เอาดิ นะฮะแม็กปืนก็ใส่ได้ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมา ลำสุดท้ายนะครับผมเป็นลำจากเยอรมันนะครับผม ในเลย ลำนี้เลยนะครับผม จำชื่อไม่ได้ ซึ่งไม่ได้จำนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม นะ ไม่ต้องไปเปิดประตูเลยนะครับผม นะเข้าด้านข้างได้นะครับสบายๆนะครับผม นี่กระเป๋าใส่ยุทโธปกรณ์มันจะอยู่นี่นะครับผมเหมือน Black Hawk เลยนะครับ นะให้มีภาษาอังกฤษตัวนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับผม access นะครับผม โอเคนะกระเป๋าก็จะมีแค่นี้นะครับผม สู้ชินกไม่ได้ชินกมันใหญ่กว่า <laughs> เอาดิเอาดิ นะครับผมนี่ใส่ได้เต็มที่ไม่มีอะไรมากนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับผม นะแต่ถ้าเป็น Little Bird เนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูเลยทำไมมันใส่ไม่ได้เพราะ Little Bird เนี่ยมันไม่มีกระเป๋านะครับ เนี่ยมันไม่มีกระเป๋า <laughs> เอาเอาขึ้นเฉยเลย เนี่ยไม่มีกระเป๋าเนี่ย ดูเนี่ย เนี่ยแล้วใส่ไง ก็ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการใส่ยุทโธปกรณ์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับผมอย่าลืมกดแชร์แล้วก็ subscribe ผมทุกผู้ชมใหญ่ผลทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อยู่เลยแล้วสกัดเดอร์